สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ channel เที่ยวกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมโชคนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวเต็นท์ของ Decathlon Quechua นะครับ Arpenaz 3 Fresh and Black นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย Fresh and Black ของ Decathlon นะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเขาที่คิดขึ้นมา Fresh ก็คือระบายอากาศดีเย็น ส่วน Black นะครับ ภายในห้องของเขาก็จะมืดนอนสบายครับ เก็บอุณหภูมิดีครับตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเต็นท์นอน 3 คน ขนาดนะครับ 190 คูณ 200 นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวการกางให้ดูครับ ว่าการกางของ Decathlon กางยังไง กางง่ายนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็แกะออกมานะครับ เขาจะมีถุงไม้เลย แกะออกมาเลยนะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะกางเต็นท์ทุกครั้งนะครับ สมควรที่จะกาง ground sheet ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการรองเต็นท์อีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวเต็นท์ของเขานะครับ ที่ให้มานะครับ ก็จะมีตัว inner ก็คือตัวพวกมุ้งอะครับ ข้างใน แล้วก็เสาเต็นท์นะครับ เสาเต็นท์แยกไปก่อน แล้วก็ flysheet นะครับ นี่ตัว flysheet แล้วก็สมอนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมใช้สมอของผมเองนะครับ ดูเลยครับ เมื่อเราเอาตัว inner มานะครับ ก็กางตัว inner เลยครับ inner และมุ้งของเขาก็จะเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ ประตูจะเป็นสีฟ้านะครับ กางออกมาก่อนเลยครับ ตัวนี้จะประตูหน้าหลังนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใช้สมอ4ตัวเพื่อยึดมุมเต็นท์ทั้ง4มุมก่อนนะครับ เพื่อเป็นการกางง่ายครับ สมอมา4อันครับ ตอกสมอเลยครับ ตอกสมอก่อนเพื่อไม่ให้เต็นท์มันโยกไปโยกมาตามที่เรากางนะครับ ให้ตึงเลยนะครับ เมื่อตึงแล้วนะครับเราก็เอาเสาของเขามาเลยครับ เสาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ต่อเข้าล็อกกันเลยครับ ต่อให้สุดทุกล็อกเลยนะครับ ย้ำว่าให้สุดเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงครับ นี่ครับ ก็วางเป็นกากบาทอย่างนี้นะครับตัวมุมของเขานะครับ จะเป็นเหมือนตะปูครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบปุ๊บ ผมแนะนำว่าให้เอาตัวเกี่ยวสักข้อหนึ่งก่อนครับ เกี่ยวไว้ แล้วก็มาต่อยมุมนะครับ ดันขึ้นไปครับมันจะยกขึ้นอย่างนี้ครับ นี่ครับตะปู นี่ครับเกี่ยวไว้ มันจะอยู่ทรงอย่างนี้ครับ นี่เลย ต่อไปก็เสาด้านล่างครับทำเหมือนกันครับเสียบตะปูครับ ยกขึ้นมา เอานี้เกี่ยวไว้ แล้วก็มาอีกมุมหนึ่งครับ เอานี้เกี่ยวไว้ นี่มันจะอยู่ละ เมื่อขึ้นรูปนี้ครับก็เกี่ยวทุกมุมเลยครับ นี่ครับ ส่วนอันตรงหัวนะครับเกี่ยวเสาอันบนครับ ให้มันแน่นครับนี่ เท่านี้ก็จะขึ้นรูปแล้วนะครับ เห็นไหมครับไฟสีเขาจะเป็น สีมืดสีดำ เวลาเรากางครับกลางวันก็จะมืดครับ ต่อไปนะครับเราก็จะคุมไฟชีตแล้วครับ เอาไฟชีตออกมาเลยครับ ดูหน้าประตูนะครับหน้าประตูเขาจะเป็นสีฟ้าครับ อ๋อประตูเขาจะเป็นสีดำนะครับไม่ใช่สีฟ้า ก็คุมไฟชีตเลยครับ ด้านข้างซ้ายขวาจะมีที่ระบายอากาศนะครับ ตรงมุมของแต่ละตัวนะครับจะมีตะขอเหมือนกันเกี่ยวกับห่วงด้านล่างเลยครับ เกี่ยวไว้ ทุกมุมเลยนะครับ จัดมุมให้ดีครับ นี่ครับก็จะขึ้นรูปแล้ว Arpenaz 3นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีตัวยึดเชือกนี่ครับยึดเชือกทั้ง4มุมวันนี้ผมจะไม่ได้ยึดเชือกนะครับ ประตูด้านหน้านะครับ ก็สามารถที่จะตอกสมอได้ นี่ครับ ตอกสมอตัวนี้ลง แล้วเปิดหน้าต่างออก ด้านหน้านะครับ ก็สามารถม้วนเก็บได้ เก็บครับ นี่ครับจะมีตัวยางยืดตัวนี้นะครับใส่เข้าไป ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ มุ้งเขาก็ มีสีดำเลยนะครับรูดซิป นี่เลยครับ แข็งแรงครับตัวนี้มีช่องระบายอากาศด้านบน นี่ครับกางง่ายไหม เราจะมีตัวยึดเชือกทั้ง4มุมนะครับกับตรงนี้ นี่ครับ ยึดเพื่อระบายอากาศครับให้ลมเข้าได้ ตอกสมอทุกมุมเลยครับ ด้านหลังด้วย ง่ายไหมครับ เป็นไงกันบ้างครับกับเต็นท์ตัวนี้ของ Decathlon Arpenaz 3กางง่ายไหมครับ คนเดียวก็กางได้สบายๆครับน้ำหนักไม่หนักมากด้วยครับ กว้างด้วยนอนได้หลายคน นอนได้ถึง3คนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ